เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของบอสกันนิดนึงนะ ผมอยากจะรู้ว่าหน้าตาของบอสเนี่ยเขาจะขึงขังน่ากลัวแค่ไหนครับ มาครับ นี่มังกร Minecraft อะอะไรอะ วันนี้เรามาอยู่ใน Pixel Tower Defense นะทุกคน ตอนนี้คือ mythic ของผมมาแล้วฮะนะครับพี่ไฟนะครับตีเดี่ยว DPS แบบ 16,000นะ แล้วก็นี่เลย Toilet ก็มานะเอ้ยนะ อันนี้คือได้จากการหมุนวงล้อนะทุกคน ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ เพราะว่าเขาเนี่ย slow ได้ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นพิษหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นแบบ AOE แบบเหมือนปล่อยกลิ่นนะครับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับทำให้ศัตรูเนี่ย slow โอเค อันนี้คือดูซิมีอะไรน่าซื้อไหม ไม่มี แต่ถ้าใครเพิ่งเล่นเกมนี้แล้วแบบเอ้ย อยากได้ตัวผลิตเงินก็คือสามารถซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับใช้ค่าเงินฮาโลวีนนั่นเอง และตอนนี้คือผมเวล 80 ทุกคนคิดดูเอาละกันนะ เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราจะ summon กันเลยนะครับสำหรับฮาโลวีนความจริงแล้วเนี่ยผมสุ่มไปก่อนหน้านี้ทุกคนก็ได้แค่เนี้ยทุกคน <laughs> หวังว่าวันนี้ให้ผมซะหน่อยนะคุณเกมนะฮาโลวีนนะถ้าไม่ได้ mythic ก็คือเหมือนไม่ได้ตัวใหม่เลยนะทุกคนและ 0.2 ครับ แต่ถามว่าผมกลัวไหมไม่ครับ ผมต้องได้อย่างแน่นอน พร้อมหรือยังครับทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไปครับหนึ่งทีเฮ้ยแล้วขึ้นประตูอย่างนี้ <laughs> ก็ยังดีที่ขึ้นประตูนะแต่ได้ซ้ำไงประเด็นน่ะนี่ไงแล้วผมสลับมาตู้นี้ไงแล้วประตูขึ้นมาแล้วเป็นเรียบร้อย สีม่วงอ่ะได้มาถึง2แต่ว่ายังไม่เคยมีนะตัวนี้ไปครับลั่นฮาโลวีนกาโลลัวไม่ขึ้นแล้วหนึ่งประตูไปอีกครับและนิ่งอ่ะ และนิ่งแปลกๆและอีกทีโอ้โหเดี๋ยวเหมือนเบิ้ลแปลกๆให้เมื่อกี้ อ่ะอีกสักทีหนึ่งโอ้โห อย่านิ่งแดคูล่าออกมาเหอะนะขอร้องล่ะถ้าได้ตัวรับจะขอบคุณมาก และนิ่งอ่ะอีกสักทีหนึ่ง จะไม่มาเลยล่ะเอาอีกสักหน่อยนะแล้วครับ ยังเหลืองอยู่เลยอ่ะเฮ้ยแล้วมาถึง2แล้วผมกดอีกทีแบบต่อเนื่องไม่ออกไงประตูไม่ออกไงกดไปที่เลข0ครับ เอาเลข1เลข1กาวิปช็อปร้านบริการจำหน่ายสินค้าใน Roblox มีสินค้าให้เลือกซื้ออย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map ยอดฮิตอย่าง Anime Defender เราก็มีสินค้ามาไวทันใจตัวละครอัปเดตใหม่เราก็มีขายเลย Skibidi Tower ตัวละครระดับจักรวาลเราก็มี และนอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมายสนใจคลิกลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้เลย ซื้อสินค้าแล้วอย่าลืมรับไอเทมได้ที่เพจกาวิปช็อปเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่อยากจะดูแสงสีเหลือง มาอีกแล้ว อาซามอนโอเคสุดท้ายครับทุกคนไปเลยครับไปที่ตัว M แล้วกันนี่แน่ไม่เป็นไรครับทุกคนแล้วก็สำหรับตัวที่ผมได้มานะพี่ไฟของเราเนี่ยไฟการเดียนใช่ไหมครับไม่ได้นะเซ็งเลยอ่ะถามว่าเก่งมันก็ตีเดี่ยวเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะทุกคนผมอยากให้ทุกคนดู Toilet มากกว่านะครับแล้วก็ไฟการเดียนอันนี้เนี่ยเขาเป็นตีเดี่ยวนะครับพ่นไฟแต่ไม่รู้ว่าติดสถานะไฟหรือเปล่านะหรือว่าเราเก็บอพอลโลดีไหมอพอลโลหลังๆไม่ค่อยได้ใช้ละรู้สึกไม่ค่อยนี่แต่นี่ครับทุกคน Epic จากฮาโลวีนอันนี้แนะนำมากถ้าใครเล่นแบบโหมดสูงๆนะโหมดสูงๆเขาจะแบบเลือดหลักพันใช่ปะและนินจาเนี่ยอัปเกรดแบบเลเวล2เนี่ย damage เขาขึ้นหลักพันแล้วแน่นอนว่า damage เนี่ยมากกว่าตัวนี้อัปเกรด3อีกนะ เพราะฉะนั้นนินจาเนี่ย very good เลยทุกคนหาได้ง่ายนะครับอันนี้แนะนำถ้าใครแบบอยากเล่นแบบด่านสูงๆนะตัวต้นเกมที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจับมานะอันนี้ต้องมีติด ID ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเราลองเล่นด่านนี้บ้างทุกคน Underworld ครับ คือแบบยังไม่เคยลองเล่นนะมาทุกคนสำหรับ map นี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยส่วนมากจะเล่นแค่ขนาดกลางนะทุกคนหรือว่า medium นั่นเองเพราะว่ายากกับฝันร้ายเนี่ยถามว่าผ่านได้ไหมผ่านได้นะแต่แบบเล่นนานมากครับอย่างยากเนี่ยประมาณ20กว่านาทีนะอันนี้ก็แน่นอนครับ30 40แต่ก็ยังไม่เคยไปสุดนะคือแบบรอนานไปหน่อยทุกคนขอย่านะครับนินจาวางปุ๊บ วางแล้วก็อัปเกรดหน่วงๆฮะ speed คูณ2ครับพร้อมกับ auto เป็นไงทุกคนดู damage แบบ1,200นี่ครับแล้วสับเลยปาบ ปาบโอ้โหตัวดีๆแล้วอย่าลืมนะครับวางไล่ฟักทองอันนี้เนี่ยอันนี้สามารถวางได้2ครับเราก็อัพซะหน่อยนะ ดูครับเก่งไหม สุดๆอ่ะเดี๋ยวนะเราจะมาโชว์ตัวไหนแต่ว่าผมยังไม่เคยเล่น werewolf เหมือนกันอ้าว หมาป่าเดียวดายป่วนอุ้ยอุ้ยมาครับเอฟเฟกต์สุดอลังการเลือดไหลปะไม่น่ามีนะเดี๋ยวให้ดู mythic ด้วยทุกคนนะครับต้องบอกเลยว่าพลังแห่งไฟโลกันนะครับสับที ภูเขาระเบิดอ่ะพับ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 เลยทุกคนนะคือเขาแบบคล้ายๆนินจาเหมือนกันนะแต่แบบว่าเขาจะแบบตีแรงกว่าแล้วก็ระยะที่ไกลกว่าแต่อย่างที่บอกไปนินจาต้นเกมเขาแบบทำได้ดีกว่าหมาป่าก็ดีไหมผมอยากรู้นะครับว่าหมาป่าเขาจะแบบเป็นยังไงนะแต่ก็ระดับ rare ทุกคนหมาป่าเดียวดายอัปเกรดเลเวล2ครับปุ๊บปุ๊บอุ้ยอุ้ยเริ่มมาเลยรัวเลยรัวเลยหมาป่านี่เขาก็เอาเรื่องนะถ้าไม่มีนินจานี่หมาป่าก็ได้นะเพราะว่าอัปเกรด2นี่ damage 600เลยนะโอ้ทำเป็นเล่นละอัปเกรด3ขึ้นมา แล้วควรแบบเถื่อนๆนะครับพี่หมาป่าเอางี้อ๋อแต่ไม่มีแบบเลือดลงเลือดไหลนะครับไม่ค่อยมีอุ้ยตัวฮาโลวีนก็ตึงเกินน่ะลูกยีน่าจะเอาพี่หมูมาด้วยนะพี่หมู common น่ะโอ้ย werewolf เขาก็เอาเกินนะทุกคนอัปเกรดเลยครับเลเวลสุดท้ายโอ้ยได้เล่นอยู่และตัวไหนก่อนดีทุกคนเราจะดูตัวไหนก่อนดีนี่แล้วกัน Toilet Exclusive ได้จากการ spin นะครับต้องบอกเลยว่า AOE ด้วยนะตีแบบ AOE ครับพร้อมกับ slow ดูครับปล่อยกลิ่นโอ้โหนี่ไปแล้วปล่อย และ slow นะเห็นอย่างนี้นะครับแล้วอัปเกรดขึ้นมาอัปเกรด4ดูครับ slow เป็นมู่แต่เจอ werewolf แล้วข่วนนะครับ อ่ะฮะ นี่ครับ โหทุกคนคิดว่าไงครับแล้วอัปเกรด5มา สุดๆสามารถวางได้4 unit นั่นเองแล้วก็สำหรับ mythic ทุกคนสามารถวางได้2นะระดับตำนานตรงนี้เลยละกันมาครับ1ตัว เท่ๆกันปะยืนแบบเท่ๆอัพเกรด2เนี่ยเห็นไหมอัพเกรด2เนี่ยได้ damage 800เองนะทุกคนแล้วคือใช้เงินอัพแพงด้วยนะครับเพราะว่าระดับสูงก็ใช้เงินอัพแพงนะแต่แน่นอนว่าถ้าระดับสูงๆเนี่ยเขาอัพเกรดมาเขาก็เก่งกว่าเป็นธรรมดา สรุปก็คือเขาก็เก่งที่สุดในทีมผมแหละตอนนี้ยังไงโอ้โหชิลเกินอะ คือด่านก็ง่ายเกินตัวละครผมเนี่ยเทพไปแล้วไงต้องขอบอกนะครับใครที่แบบอยากเทพตั้งแต่แรกให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะโอ้เราได้ทำการบอกไปแล้วนะว่ายังไงขออนุญาตอัปเกรด6ครับทุกคนตอนนี้คือ damage แบบ 2,300 นะระยะ 40 ครับความเร็วก็ 0.2 คือ map นี้เนี่ยตัวละครตีค่อนข้างที่จะแบบเร็วเอาละฮะอัปเกรดเลเวล7ครับสำหรับพี่การเดียนไฟของเรานั่นเองครับความเสียหายแบบ 2,600 นะต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยคือไม่มีเลเวลตัวละครนะครับคือตัวละครจะวัดกันได้จริงๆก็คือต้องไปแบบ enchant นะครับ แต่ enchant ของผมนั้นต้องบอกเลยว่าลงเท้านึ่งโอ้โห แล้วคือแต่ละตัวเนี่ย enchant ไม่เท่ากันนะตัวไหนที่แบบว่าระดับสูงๆอะไรเงี้ยก็ใช้เพชร enchant เยอะขึ้นไปนะครับส่วนเพชรนี่ก็ได้จาก quest นะครับการ spin เจอ toilet ผมก็ร่วงแล้วว่าแต่ต้องบอกนะใครที่แบบได้ toilet ในช่วงแรกผมถือว่าดีนะเพราะว่าตัวเขาแบบ slow นะทุกคนผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยผมเจอตัวแบบทำซีซีน้อยมากนะทุกคนพวกแบบติดไฟหรือจะ slow อะไรเงี้ยคือแบบผมหาไม่ค่อยเจอนะผมอาจจะแบบสุ่มไม่ได้เองนะครับแต่ที่ผมเจอเนี่ยผมเจอแค่นี้ครับตัว slow นะ ทำซีซีใส่แบบศัตรูนั่นเองอันนี้ดีมากทุกคนแล้วเป็นแบบหมู่ด้วยนะ นี่ครับปาบปาบ เอาล่ะครับขอยัดเก็บทองขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของบอสกันนิดนึงนะผมอยากจะรู้ว่าหน้าตาบอสเนี่ยเขาจะขึงขังน่ากลัวแค่ไหนครับมาครับนี่มังกร Minecraft อ้าวอะไรอะ อะไร <laughs> เหมือนปะเมื่อกี้กำลังแบบ landing ขึ้นเลยแล้วก็ลงแล้วอะพี่มังกรก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าบอสเกมนี้เนี่ยผมถือว่าทำมาแบบค่อนข้างสวยเลยนะ แบบเท่ดีอะทุกคนโอเครับเพชรมาก่อนอ้างสิทธิ์นะครับอ้างสิทธิ์ก่อนนิดนึง สำหรับด่านแรกเนี่ยจะเจอเป็นแบบถ้าจำไม่ผิดนะเป็นบอสซอมบี้ใช่ไหม นะครับแล้วก็นี่เลยบอสงูนะครับงูทะเลมังกรทะเลแล้วก็นี่เลยครับเป็นมังกรจากแบบ Minecraft อะไรเงี้ยเหมือนใช่อ่ะเหมือนนะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นตัวอะไรนะผมลืมผมเล่นมาแล้วแต่ลืมครับ แต่อันนี้ยังไม่ปลดครับยังไม่เคยลองเล่นไม่รู้ว่าเป็นบอสประเภทอะไรแต่ว่าก่อนหน้านี้ขอ spin สักหนึ่งมาฮะ โอ้โหก็ยังดีได้ตังค์250ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ ID ของผมนะตอนนี้มีตัวละครแบบ Exclusive 2ตัวแล้วนะครับแล้วก็มี Mythic 1ตัวแล้วตอนนี้ผมยังไม่ได้แบบตัวสีม่วงๆกับตัวลับนั่นเองแต่ว่าอนาคตก็ขอให้ได้ละกันนะทุกคนและเกมนี้เนี่ยยิ่งเราแบบมีตัวละครมากเท่าไหร่นะเขาก็จะแบบยิ่งคูณเงินให้เรานะตอนนี้ผมมี 16/83 นะอันนี้เป็นระบบที่ดีนะระบบที่ดีระบบหนึ่งเลยนะก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ